สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน พี่แป้งชมจะพาน้องๆไปทำอีเวนต์นะคะ The Classic ของ Roblox นะที่มีจัดเพียงแค่ 6 วันเท่านั้นบอกเลยว่าคลิปนี้มันจะยาวมากๆ แต่พี่แป้งจะพาน้องๆนะคะไปทำแบบง่ายๆก่อนนะคะ ซึ่งพี่แป้งได้มาหมดแล้วนะคะ ขาดแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นที่เป็นของฟรีทำตามพี่แป้งแล้วน้องๆจะได้ไปแบบง่ายๆเลยค่ะ ซึ่งน้องๆหลายๆคนรู้อยู่แล้วค่ะว่าเราจะต้องเข้าไปทำนะคะ ทั้งหมด 15 map แต่ครั้งนี้ไม่ต้องค่ะพี่แป้งมี trick ที่ง่ายกว่านั้น ซึ่งจะให้น้องๆเล่นแค่ map เดียวนะคะ คือ The Classic ของ Roblox แล้วน้องๆจะได้เหรียญไปแลกของฟรีทั้งหมด 8 เหรียญในคลิปนี้เลยเมื่อน้องเข้า map นี้มาแล้วนะคะ พี่แป้งชมเนี่ยจะอธิบายอย่างละเอียดตามประสบการณ์ที่พี่แป้งชมได้ของฟรีจาก map นี้ค่ะ ซึ่งถ้ามันยากเกินไปพี่ก็ไม่ทำอยู่แล้ว พี่จะหาวิธีง่ายๆมาให้กับน้องๆนั่นเอง ซึ่งวิธีเล่นพี่แป้งจะค่อยๆอธิบายไป ส่วนของฟรีเนี่ยน้องๆดูตรงนี้ก่อนนะคะ เราจะต้องมี ticket นะคะในการทำ quest และเราจะต้องมีเหรียญ R นะคะในการมาแลกของฟรีค่ะ ซึ่งการแลกของฟรีแบบที่ไม่ใช้ Robux นะคะน้องๆจะต้องใช้เหรียญ R ทั้งหมด 5 เหรียญ 6 เหรียญ 10 เหรียญ 15 เหรียญนี่คือของฟรีที่ไม่ต้องใช้ Robux นั่นเองค่ะ เมื่อน้องๆนะคะ กดไปอันนึงแล้วเหรียญของน้องๆจะหายไปก็ต้องหาเหรียญเพิ่มมานะคะ เพื่อเราจะไปแลกของชิ้นต่อไปนั่นเอง ส่วนของที่เหมือนกันนะคะ แต่เป็นสีทองคล้ายๆ The Hunt เนี่ยน้องๆจะต้องทำการนะคะเติม Robux ทั้งหมด 600 Robux เพื่อเปิดช่องสีทองนะคะ เหมือน The Hunt เลยค่ะที่อยู่ด้านบนและของฟรีอยู่ด้านล่างนั่นเอง พี่แป้งชมซื้อเพื่อให้น้องๆพิจารณาเอานะคะ ว่าอยากได้ไหมอย่างตอนนี้พี่แป้งชมเนี่ยมี 26 เหรียญ R แล้ว พี่แป้งจะทำการกดแลกอันแรกก่อนนะคะ คือ 5 เหรียญนะคะน้องๆ สมมติเรากดไปเนี่ย 5 เหรียญเราก็จะหายไปนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นอันที่ 2 นะคะ พี่แป้งก็จะกดคือ 6 เหรียญนะคะน้องๆก็จะเป็นนี่เลยบอกเลยว่าโคตรเท่มีปีกกับมงกุฎด้วยนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะชิ้นนี้ และชิ้นต่อไปนะคะน้องๆที่พี่แป้งจะทำการกดเนี่ยคือหมวกที่มีเขานั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นแบบฟรีก่อนนะคะน้องๆคือไม่ต้องเสีย Robux เลยนั่นเองนะคะ และการที่น้องทุกคนอยากได้ของฟรีทั้งหมด 4 ชิ้นนี้โดยที่ไม่ต้องเสีย Robux น้องๆจะต้องมีเหรียญ R ทั้งหมด 36 เหรียญ ส่วนคนที่เติม Robux ไปนะคะ 600 Robux เนี่ยเมื่อน้องๆนะกดของฟรีไปมันจะมีแถบสีเหลืองให้น้องทำการกดนะคะน้องๆก็จะได้ของเหมือนแบบเมื่อกี้เลยนะคะ จะได้ทั้งของฟรีแล้วก็ของสีทองเหมือนกันเลยนะคะ และพี่แป้งชมจะบอกน้องๆว่าการที่น้องจะได้เหรียญ R มาเนี่ยต้องทำยังไงบ้างไปฟังกัน ซึ่งเราจะต้องไปทำการนะคะน้องๆเข้าไปใน map นะคะ เพื่อทำการไปเก็บเหรียญ R ซึ่งเหรียญ R แต่ละ map เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 เหรียญต่อ1 map นะคะ แล้วก็จะมี tick นะคะคือ 10 อันต่อ1 map นั่นเอง และอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการได้เหรียญคือทำ quest ใน map The Classic ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้พี่แป้งจะสอนน้องๆให้ไปหาเหรียญตาม quest นะคะ ทั้งหมด 8 เหรียญฟรีๆไปเลยแบบไม่ต้องเข้า map ให้มัน lag ยุ่งยากนั่นเอง ส่วนใน map พี่แป้งจะพาน้องๆไปเล่นแต่ map ง่ายๆนะคะ ส่วน quest เนี่ยมันก็ไม่ยากเลยค่ะน้องๆแต่ละ quest เนี่ยทำประมาณ 1 นาทีก็ได้เหรียญแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันอันแรกต้องทำยังไง สิ่งแรกนะคะน้องๆเข้าไปที่อวตารของตัวเองน้องๆจะเจอเสื้อตัวนี้นะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยน่าจะมีกันอยู่แล้วใครไม่มีพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วให้น้องๆใส่เข้า map มาด้วย พอใส่เข้ามาแล้วให้น้องๆนะคะ เดินตามพี่แป้งมาเลยน้องๆจะเห็นตึกสูงๆนะคะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วมีตัว R ที่อยู่ใหญ่ ๆ ด้านบน เดินเข้ามาในตึกแล้วเดินลงบันไดมาชั้นใต้ดินเลยค่ะ จากนั้นก็ทำการเลี้ยวแล้วเข้าประตู VIP ไปแต่เราต้องใส่เสื้อก่อนนะ แล้วก็กดเหรียญ R ได้เลยค่ะ คือเหรียญแรกนั่นเอง กด E ปั๊บเหรียญอาจจะเด้งขึ้นมาบนหัวเราง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็ให้น้องๆรีตัวขึ้นไปอยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปทำเหรียญที่ 2 ก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะง่ายนิดเดียวเอง จากนั้นให้น้องทำการเดินตามพี่แป้งชมมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปตรงนึงนะคะน้องๆซึ่งง่ายเหมือนกันที่พี่แป้งวงกลมไว้ แล้วก็เดิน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 มานะคะ แล้วมันจะเป็นเหมือนตึกอะไรก็ไม่รู้พี่แป้งไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ เพราะว่าไม่ทันยุคเก่าๆนะคะน้องๆเดินขึ้นบันไดมานะคะเพื่อให้เราไปชั้นสูงสุดนะคะ หรือดาดฟ้านั่นเองพออยู่ตรงนี้ปั๊บนะคะน้องๆใจเย็นๆแล้วกดนะคะ ตรงที่พิมพ์นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า rainbow นะคะน้องๆคือสายรุ้งนั่นแหละแต่พิมพ์ภาษาอังกฤษนะมันจะขึ้นสะพาน rainbow แบบนี้มาให้น้องๆทำการเดินไปจนถึงสุดทางตรงนี้นะคะ แล้วหยุดก่อนจากนั้นน้องๆจะเห็นว่าที่ที่พี่แป้งชมวงกลมไว้เนี่ยมันสามารถทะลุลงไปข้างล่างได้น้องๆก็จะเจอเหรียญ R อีกหนึ่งเหรียญคือเหรียญที่ 2 นั่นเองค่ะ กด E แล้วเหรียญอาจจะเด้งขึ้นด้านบนแบบนี้เลยบอกแล้วพี่แป้งชมพาแต่หาอะไรง่ายๆให้กับน้องๆนั่นเองค่ะ จากนั้นเหรียญที่3เนี่ยให้น้องรีตัวมาอยู่ด้านบนนะคะ แล้วเดินตามพี่แป้งชมมาได้เลย มันจะมีธงแบบนี้อยู่ให้เดินลงไปด้านล่างเลยค่ะ เราจะไปแข่งรถกันแต่ก็ไม่ต้องแข่งอะไรกับใครนะคะน้องนั่งรถปั๊บนะคะแล้วก็ขี่เข้าไปนะคะในม่านสีเหลืองๆแบบนี้นะคะทำการวนแบบนี้นะคะ ขี่รถแบบนี้ไปทั้งหมด 3 รอบนะคะน้องๆจากนั้นนะคะมันจะขึ้น ticket ให้น้องๆแบบนี้นะคะเพราะน้องๆเนี่ยจะต้องเอา ticket ไปทำ quest อันต่อไปนั่นเอง จากนั้นให้น้องหันซ้ายมือนะคะ มันจะมีดอกไม้อยู่ให้กระโดดลงมานะคะ ตรงนี้นะคะน้องๆกระโดดไม่เจอกระโดดลงมาใหม่นะคะ มันจะมีเหรียญให้น้องๆกด E อยู่น้องๆจะได้เหรียญที่ 3 มาแล้วเรียบร้อย จากนั้นใจเย็นๆลงไปใหม่อีกรอบนึงนะคะ เพราะเราจะลงไปเอาเหรียญตายอีกอันนึงนะคะ ให้น้องๆหันหลังไปนะคะ จากนั้นเดินตามพี่แป้งชมมา จะมีประตูสีขาวแบบนี้นะคะน้องๆทำการพิมพ์ชื่อของเขานะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะขึ้นไว้ให้นะคะ ทั้งหมดทุกประตูเลยนะคะน้องๆแค่พิมพ์แต่ละอันนะคะ ประตูก็จะเปิดให้กับน้องๆแบบตามคลิปของพี่แป้งชมเลย มันเหมือนประมาณว่าเห็นตัวละครอะไรน้องๆก็ทายชื่อของเขาประตูก็จะเปิดออกไปห้องลับนั่นเองค่ะ จะมีทั้งหมด 5 ประตูนะคะน้องๆแต่เป็นประตูสั้นๆค่ะไม่ได้ยาวเลย แล้วเมื่อน้องๆเข้ามาก็จะเจอกับเหรียญอีกเหรียญหนึ่งแล้วนะคะทำการกด E นะคะน้องๆเหรียญมันก็จะเด้งขึ้นด้านบนของเรานะคะแปลว่าเราได้เหรียญเพิ่มแล้วนั่นเองจ้า และต่อไปนะคะน้องๆจะต้องทำการไปเล่น obby นะคะ เพื่อทำการไปเอา ticket ค่ะน้องๆแล้วก็เหรียญ R อีกหนึ่งเหรียญนั่นเองนะ ให้น้องเดินตามพี่แป้งชมมาได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงไปนะคะน้องๆมันจะมี obby ให้เราเล่นนะคะน้องๆก็ทำการ checkpoint ให้เรียบร้อยนะคะ ตายจะได้ไม่ต้องแบบเริ่มใหม่นั่นเองนะคะ เพราะ น้องๆมาถึงตรงดอกไม้ตรงนี้แล้วมันจะเด้งดึงเด้งดึงหน่อยนะคะ จากนั้นเนี่ยไปข้างหน้ามันจะมี ticket ให้น้องเก็บกับทำการเก็บด้วยนะคะ เราจะต้องใช้นั่นเองนะ พอเรานะคะเก็บ ticket แล้วให้น้องเดินเข้าประตูข้างๆมาได้เลยค่ะ มันจะให้น้องๆนะคะ กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะคะน้องๆไปทางซ้ายมือจะมีสไลเดอร์อยู่ให้น้องสไลด์ลงไปได้เลย จากนั้นให้ทำการเล่น obby แบบเมื่อกี้นะคะ แต่มันจะอยู่ด้านล่างค่ะน้องๆเป็น obby ที่มันไม่ได้ยากเหมือนกันนะคะ อย่าลืม checkpoint ด้วยนะ เพราะหากน้องๆตายจะได้ไม่ต้องเริ่มใหม่นะคะทำการเล่นไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดทางนะคะ จะเจอตรงนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นเหมือนพื้นที่ล่องหนนะคะน้องๆพยายามแบบเดินไปกะเอาก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะพอน้องๆไปถึงข้างหน้าปั๊บนะคะ มันจะมีเหรียญ R รอเราอยู่ข้างหน้านั่นเองทำการกด E นะคะ แล้วเหรียญมันก็จะเด้งขึ้นบนหัวของเราก็เราจะได้เหรียญเพิ่มมาแล้ว ต่อไปนะคะพี่แป้งจะพาน้องๆไปเอาเหรียญเพิ่มอีกเช่นกันนะคะ เดินตามพี่แป้งมาได้เลยนะคะ ขึ้นบันไดสีเหลืองมานะคะ จะเจอกับบ้านให้เราเลี้ยวซ้ายมาค่ะน้องๆจะเจอเหมือนร้านค้านะคะ เดินตรงลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นให้น้องเดินเข้าร้านค้าไปนะคะ ซึ่งน้องอาจจะต้องพิมพ์อะไรนิดหน่อยบนแชทอีกแล้ว เปิดช่องแชทขึ้นมานะคะ แล้วพิมพ์ตามพี่แป้งคือ Magic Mirror นะคะน้องๆมันจะมีช่องให้เราเดินเข้าไปแล้วปีนขึ้นมาด้านบนได้เลยอย่าลืมเก็บ ticket ก่อนนะคะ เราจะต้องใช้นั่นเอง จากนั้นหันหลังไปนะคะน้องๆมันจะมีตู้ขายน้ำอยู่นะคะน้องๆจะเห็นว่าเราจะต้องซื้อน้ำนะคะ ทั้งหมด 1 อัน แต่ให้น้องๆกดคำว่าอีเวนต์ด้านซ้ายมือจากนั้นนะคะ กดนะคะ อันบนนะคะที่เป็น ticket เนี่ยแลกมาก่อนนะคะ อันแรกจากนั้นถึงจะซื้อน้ำได้นั่นเอง จากนั้นให้รีตัวมาได้เลยพอน้องๆรีมาปั๊บเราจะอยู่ตรงที่เราเกิดใช่ไหมคะน้องๆเดินตามหาหุ่นยนต์ที่มีเครื่องหมาย question mark บนหัวนะคะ แล้วให้น้องๆกด E ที่ตัวของเขานะคะ เราจะเอาน้ำให้เขาแล้วเขาก็จะให้เหรียญ R กับเรามานั่นเอง บอกแล้วว่าหลังๆเนี่ยน้องๆทำ quest เนี่ยจะต้องใช้ ticket นะคะ ให้น้องๆทำการซื้ออันที่2นะคะ ที่เป็นบาซูก้าอันนี้นั่นเอง จากนั้นนะคะให้น้องถือบาซูก้าแล้วเดินตามพี่แป้งชมมาได้เลย น้องๆจะเห็นไอ้ลูกกลมๆอันใหญ่ๆที่อยู่ตรงหน้าของเรา ให้น้องๆทำการเดินไปได้เลยจ้า จากนั้นนะคะไปตรงสีเหลืองๆจะทำการกระโดดขึ้นมาไอ้ลูกกลมๆของเรานะคะแล้วน้องเก็บธงด้วยนะคะ สีแดงแบบนี้ แล้วใช้บาซูก้ายิงจรวดให้พัง จากนั้นน้องๆก็จะได้เหรียญ R มาแล้วบอกเลยว่าง่ายมากหลังจากนั้นนะคะน้องๆจะต้องไปทำการเอา ticket นะคะ แล้วก็เอาเหรียญอันสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง ให้น้องๆเดินมานะคะ ตรงรางรถไฟตรงนี้นะคะ จากนั้นกดปุ่มสีม่วงนะคะ แล้วรถไฟมันจะออกมาให้ทำการขึ้นรถไฟไปเลยค่ะ แนะนำนะคะน้องๆอย่าเร่งให้รถไฟมันเร็วนะคะ ไม่งั้นมันจะตกรางนะคะ แนะนำว่าให้เบรกแล้วช้าๆเนิบๆไปตั้งแต่แรกเลยดีกว่าค่ะ ไม่งั้นนะคะน้องๆรถไฟตกมันก็ต้องเริ่มใหม่ค่ะ เมื่อเรามาถึงสุดรางแล้วนะคะน้องๆก็จะได้ ticket ไปเลยค่ะ แบบฟรีๆไม่ต้องทำอะไรมากมาย จากนั้นน้องๆจะต้องใช้ ticket นะคะทำการนะคะ เพื่อให้ได้เหรียญ R มา คือการที่น้องๆเนี่ยกดอันที่3นะคะ เมื่อกี้เราซื้ออันที่ 2 ไปแล้วนะคะ เราต้องใช้ ticket ทั้งหมด 12 อัน จากนั้นหยิบลูกบอลออกมาแล้วปาใส่ใครก็ได้นะคะปาปาปาแบบนี้ไปนะคะ จนกว่าเหรียญ R ของน้องๆจะขึ้นแบบพี่แป้งแบบนี้ปาไม่นานค่ะแป๊บเดียวเท่านั้น อย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะน้องๆฟังพี่แป้งพูดให้จบก่อนพี่แป้งจะอธิบายให้ฟังค่ะว่าต่อไปพี่แป้งจะพาน้องๆไปทำอะไร และแน่นอนค่ะน้องๆอยากได้ของฟรีครบทั้งหมด 4 ชิ้นเนี่ย นอกจากที่น้องๆจะทำ quest ใน map นี้แล้วนะคะน้องๆยังต้องเข้า map นะคะ เพื่อไปหาเหรียญ R สีฟ้านะคะ จาก map ต่างๆนะคะ เพื่อมาทำการแลกของฟรีนั่นเอง ซึ่งตัวพี่ก็เล่นไปหลาย map แล้วค่ะ พี่แป้งจะเลือกแต่ map ง่าย ๆนะคะ ที่ตัวพี่พอจะทำได้และในมือถือทำได้นะคะ มาให้น้องๆทำใครที่อยากดูนะคะ ว่าพี่แป้งพาไปทำ map ไหนบ้าง5โมงเย็นและ6โมงเย็น1ทุ่มพี่แป้งจะมาลงคลิปให้กับน้องๆค่ะ อย่าลืมมาดูด้วยนะคะ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่แป้งชมด้วยนะคะ นอนแค่ 3 ชั่วโมงเองเหนื่อยมากๆเลย แต่อยากให้น้องๆได้ของฟรีกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ